หน้าผมเนี่ยบางคนที่ไม่รู้ก็คิดว่าถ้าผมอ้าปากอยู่น้ำลายเข้าปากติดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เขายังไม่รู้เรื่องโรคเอดส์โดยแท้จริงไง
ครับ
เขายังรู้แต่ว่า ไอจามติดเอดส์มันไม่ใช่
คือเขาเข้าใจว่าจูบ
จูบ
แลกลิ้นแล้วก็ติด
ไม่ติด
อืม
จูบกันได้น้ำลายเป็นปีสองปียังไม่ติดเลย
น้ำลายเป็นปี๊บสองปี๊บ
จะตายกับตอนหมดลมจูบนี่แหละ
เราถ้าจูบกันแล้วลิ้นเนี่ยเป็นแผล
มันมีโอกาสเสี่ยง
อะไรที่อันตรายสุดและคนไม่ยอมรับสักทีก็คือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช่ถุงยางหรือเปล่า
ใช่ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่สวมถุงยาง
ครับ
เสี่ยงไหมเสี่ยงจะติดปุ๊บปั๊บเลยไหมไม่ติดและสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนติดเชื้อเอดส์โดยเฉียบพลันก็คือเอาเลือดของคนเป็นโรคเอดส์มาฉีดใส่กับตัวเรา
ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยหลายคนที่เป็นคู่รักกันไม่ยอมเปิดเผยเช่นพอติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่กล้าที่จะบอกคนที่นอนด้วยเซ็กส์กับคนที่เรารักที่สุดเนี่ยแหละ
ใช่นี่แหละคือคำตอบคือคำพูดว่าคนที่อันตรายที่สุด กับตัวเราคือคนที่เรารักและไว้วางใจที่สุด เราไว้วางใจคนรักของเราไม่ต้องสวมถุงยางก็ได้แต่เราอย่าไปโทษเขาเลย
ครับ
มันผ่านไปแล้ว เรามาดูว่าเรา
จะไปต่อกันยังไงใช่ไหมอืม
จะเริ่มต้นชีวิตของเรายังไง กับอนาคตอย่าไปโทษฉันผิดเธอผิด
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถคุยกันไปแบบตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ แล้วก็ไม่มีเรื่องของการตีความหมายว่าคนคนนั้น เป็นเอดส์และ ช็อตต่อมาก็คือวัดพระบาทน้ำพุหรือคนนั้นเป็นเอดส์ช็อตที่นึกถึงก็คือนอนอยู่บนเตียงปั๊บเนี่ย
ใช่
มันจะสามารถทำให้เราเข้าใจคุยกันได้และเรื่องของการป้องกันและการดูแลรักษาเพราะว่าเมื่อเราไม่กล้าพูดนะผมเห็นเลยว่าหลายคนโดยเฉพาะคนที่เป็น เอช ไอ วี เนี่ย เขาไม่กล้าออกมายอมรับหรือไม่กล้าที่จะบอกครอบครัว
คนเรามันไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองจะไม่ปิดบังทำไม
ครับ
ไม่ต้องมาปิดบังแล้วโรงพยาบาลก็เปิดกว้างตลอดเวลา
ครับ
เปิดให้คนที่เป็นโรคไม่ใช่ว่าแต่โรคเอดส์ทุกโรคให้เข้าไปโรงพยาบาล
ครับ
ปรึกษาปัญหาสุขภาพ คนเรานี่แหละ ไม่เดินเข้าไปเอง
ดีเจปืนดูแลตัวเองยังไง
หมอสำคัญที่สุดในการให้ข้อมูลในการดูแลเรา และอีกส่วนหนึ่งองค์ประกอบก็คือคนรอบข้างของเราเนี่ย มีวินัยในการกินยา
ผ่านมาแล้วยี่สิบปี คนก็เข้าใจว่าติดปุ๊บเนี่ย ภายในไม่กี่ปีก็จะจากโลกนี้ไป
ไม่เป็นโรคเอดส์ก็ตาย เป็นโรคอื่นก็ตายแต่เราจะอยู่ยังไงเราเกิดเป็นคนมาเนี่ยให้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราอยากทำอะไรขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าหมดวาระแล้วถึงอยากจะทำ คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายเกิดมาแล้วอยู่ได้ไหมวูดดี้อยู่ได้ไหมเกิดมาแล้ว
อยู่ได้
เคยเจ็บมากๆไหม
เคย
ความเจ็บผ่านไปอยู่ได้ไหม
อยู่ได้
ความตายพอมันมาถึง มีกี่คนที่ลุกฟื้นขึ้นมาบอกอย่าตายเลยตายแล้วลำบาก คนเรามีแต่กำไรชีวิต วันนี้เราได้กินอาหารอร่อยเราก็มีกำไรชีวิตเราได้ดูสิ่งของที่สวยงามเราก็คือกำไรชีวิตเรามันมีแต่กำไรชีวิต
คืนนี้หลังจากที่คุยกับดีเจปืนเนี่ยทำให้ผม มีกำลังใจเยอะมาก ในการที่อยากจะเป็นเพื่อน ของหลายคนที่ดูอยู่ในคืนนี้ แล้วรู้สึกว่ามันได้เวลาแล้วที่ตัวเองจะต้องเปิดตัว กับคนรักและครอบครัวแต่ยังไม่กล้า ถ้าคุณยังมีความกลัว ผมอยากจะให้คุณเข้าไปที่หน้า Facebook ของ Woody Woody มิลินทจินดา ที่เราจะขึ้นอยู่ในขณะนี้ เข้าไปที่ Inbox ส่งข้อความหาผม และผม จะตอบกลับและคุยกับคุณเอง เพราะว่าเราคิดว่าบางคนที่นั่งอยู่ดูอยู่ตอนนี้เขาก็อาจจะ มันไม่รู้จะไปต่อยังไง คืออย่างน้อยเราเป็นเพื่อนของคุณคนหนึ่งอันนี้อันนี้พูดจริง ๆ ว่ารายการออกอากาศ ผมก็จะนั่งอยู่หน้า Facebook อย่ากลัว อย่างน้อยคุณมีผม แต่ถ้าไม่กล้าบอกคนที่คุณรักหรือครอบครัวคุณก็ยังมีผม เข้าไปที่หน้า Woody มิลินทจินดา Inbox ส่งข้อความมาหาผม
จากสถานการณ์โรคติดเชื้อ เอชไอวี ของคนไทยในรอบ สามสิบ ปี พบว่ามีผู้ติดเชื้อ เอชไอวี มากกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าในจำนวนนี้มีเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี จำนวน เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน และมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละ ยี่สิบสอง คน หรือส่วนร้อยละ เก้าสิบแปด เป็นผู้ใหญ่ อีกจำนวน สี่แสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คน และมีการเสียชีวิตถึง ห้าสิบหก คน ซึ่งสะท้อนเห็นว่าอัตราการเพิ่มของโรค เอชไอวี หรือเอดส์ในปัจจุบันเริ่มลดลงแล้ว เนื่องจากในขณะนี้มีการนำยาต้านไวรัส เอชไอวี มาใช้ในการรักษาผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นล่าสุด สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ได้มอบหนังสือส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรม แอปโกแคป หรือสูตรสารสกัดพืชสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิด ที่ประกอบไปด้วยมังคุด งาดำ ฝรั่ง ถั่วเหลือง และใบบัวบก ที่สามารถช่วยต้านไวรัส เอชไอวี ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อ เอชไอวี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และปราศจากผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย
ภายใน สิบห้า วันของการใช้ สี่ แคปซูลต่อวัน มันก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ที่ที่เชื้อ เอชไอวี ทำลาย เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
และกว่า สามสิบแปด ปีที่มีการค้นคว้าวิจัยพัฒนาสูตรสารสกัดพืชสมุนไพรไทย ห้า ชนิดนี้ ได้มีการทดสอบกับเด็กที่ติดเชื้อ เอชไอวี ในบ้านกาด้าในจำนวน ห้าสิบสาม คน พบว่าการตรวจเชื้อ ซี ดี โฟร์ จากเด็กติดเชื้อกลุ่มนี้ มีค่าเลือดที่เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบสองจุดสี่ห้า ภายในระยะเวลา สาม เดือน และเมื่อครบ หนึ่ง ปี พบว่ามีค่าเลือดเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเจ็ดจุดสามสี่ ซึ่งโดยปกติแล้วค่า ซี ดี โฟร์ หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันของผู้ที่ติดเชื้อจะมีค่าต่ำกว่า สองร้ ห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ เซลล์ แต่เมื่อรับประทานสารสกัดสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิดนี้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ค่า ซี ดี โฟร์ เพิ่มมากขึ้นเป็น ห้า เท่า หรือเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ภายในระยะเวลา หก เดือน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสูตรสารสกัดสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิดนี้ สามารถลดจำนวนไวรัสได้สำเร็จ สำหรับคุณสมบัติเด่นของสารสกัดสมุนไพรทั้ง ห้า ชนิดนี้ ที่นอกจากจะเพิ่ม ซี ดี โฟร์ หรือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นวัคซีนควบคุมการแพร่ของเชื้อ เอช ไอ วี ลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัส ป้องกันและยับยั้งการติดเชื้อฉวยโอกาส และไม่มีผลต่อเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง ตลอดจนการทำงานของตับและไต
กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เด็กที่ติดเชื้อ เอชไอ วี มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะ เพราะว่าเชื้อ เอชไอ วี มันไปทำลาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปสร้างภูมิคุ้มกันมันขึ้นมา แล้วก็ไปสู้กับเชื้อ เอชไอ วี
สูตรสารสกัดพืชสมุนไพรไทย ห้า ชนิด ต้านเชื้อ เอช ไอ วี โดยฝีมือคนไทย นับว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ในการดูแลสุขภาพเพื่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้เกิดความสมดุลอีกครั้ง ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกของโลกกับสารต้านเชื้อ เอช ไอ วี ที่สกัดจากพืชธรรมชาติโดยฝีมือคนไทย